ออมเธอบูด้วยเหรอ
มีบ้าง แล้วก็แบบเน้นเข้า
แต่ท้าออนแอนมากเลยนะ
หรือยัง
พอใหญ่เฮือน
พอใหญ่เพื่อน
ติดคำว่าใหญ่
พ่อใหญ่
พอใหญ่
อันนี้ได้
พอใหญ่
เออเนี่ย
เฮาสิส่งหมอในเมืองมาตรวจให้ชาวบ้านปีละ2-3เทื่อเด้อพ่อใหญ่
อ่า
เจ้าเป็นไผกันแน่
เฮาก็เป็นเศร้าเวียง
คือพวกเจ้า
คือพวกหมู่เจ้านั่นล่ะ
บ่มีไผเคยไปเลยบ่ แล้วพวกเขาไปกันเองบ่ได้บ่พ่อใหญ่
โอ้ย หัวสิปวดเด้อ แล้วเฮาสิไปกันยังไงล่ะนี่
เฮาเอง เฮาสิพาผู้ใหญ่ เก็บปืนเอาไว้ใหญ่พ่อใหญ่ก็ฮู้ว่าพวกเฮามีปืนกันซุคน
ปืนกระบอกเดียวของพ่อใหญ่สู้เฮาบ่ได้ดอก
ปืนกระบอกเดียวพ่อใหญ่สู้เฮาบ่ได้ดอก ขอบใจหลายว่าทีละ
แก มันดีไปเลยอ่ะ พูดว่าอะไรวะเนี่ยไม่ดี จริงใจด้วยนะแก
เอกสารฝ่ายจัดซื้อครับน้องละออ คิดอะไรอยู่
ไม่เธอเป็นลิงสิ
โอเคซื้อของเราซื้อทุกคนไม่ได้
ใจเย็นใจเย็น
ก็น้องละออ สวยเกินห้ามใจนี่ครับ
ว้าว
มึงจะให้เกียรติสาวว่าเพียงใด กูก็ลูกพญานาหมื่น
รังเกียจเหยียดฉันปานนี้กูก็ลูกพญานาหมื่น
คุณพี่เจ้าค่ะ
คุณพี่อยู่ไหนคุณพี่อยู่ไหน
คุณพี่ไม่กลับมาสักที
รู้หรือว่า รักสุดใจ นี้จะขึ้นชกค่ะ นี่กำลังลงน้ำมันมวย
เขาสวยกันนะคะแม่
ต่อยใคร
ต่อยกับพี่กั๊บ
ฉันว่าเอาน้ำมาราดเลยป่ะ
อะไรนะคะ วันนี้มาในลุค everyday จงเกียรติจงชังกูปานนี้
กูก็ลูกพญานา
กูก็เป็นพญานาหมื่น
สักที Hey bitch I'm a sad bitch.
ติดคอก็มีน้ำ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
มันคือขนมอะไรคะ
ถ้วยฟูถ้วยใจ
ฉันชนะ
แล้วดูข้างหลังเธอ
ดีๆอ่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาขันไหมเอาขันไหม นี่เอาขันไหม นี่ จุ่มๆแล้วผม
อย่าหยอง
โอ้ย
สมิธอาบไปเลย
สุดปัง
ว้าวอยาก
เท่าเหนียว
อยากได้แบบไม่จัดมากโอ้แต่มึงจ้วงแบบอันจัดเลย
อยากได้ส่วนไหนดีครับ
เอานิด
วันนี้ถามหาคอนซีลเลอร์หมดเลยนะ
ตามใจช่างครับ
เดี๋ยวก็ได้สีชมพูเนี่ยเหรอ
มันต้อง light สีแบบเข้มๆไม่ใช่เหรอวะพี่
ของูอะไรจมูกนะ
เอาตรงไหนดีครับพี่
จมูก
เปลือกตา เปลือกตาหน่อยเลยครับเปลือกตา
เหมือนเวรกรรมที่เกิด
ก็โอเค
แล้วลงเปื้อนข้างเดียวเลยนะ
ก็เห็นพี่ก็เห็น
ก้าวเห็นคิ้วเปล่าคิ้วก่อน
โอ้โหพี่
อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนจะเริ่มถมหัวนิดนึงหัวคิ้วนิดนึง
โอ้โหเขียนเป็นระบายสีเลย
แล้วเดี๋ยวจะยกขึ้นนิดนึงให้ดูมีความสงสัยว่าเพื่อนเล่นอะไรกันอยู่
แบบเอ๊ะ feel เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างเงี้ยคงงงไม่ค่อยดี เดี๋ยวเติมหางให้นิดนึง ต้องเป็นหางตานะ
โอ้ยไม่ดี
ต้องยกหาง
เออมีเรื่องเศร้าอะไรบ้าง
น้องออมยังไม่เสร็จ เดี๋ยวพี่เติมให้มัน complete look
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
แม่อย่าแคะขี้มูก
ข้างถนน
ไม่ใช่ เราอยู่ที่ไหน
ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองค่ะ
มาทำอะไรคะ
วันนี้เราก็มาไหว้พระทำบุญเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตสักหนึ่ง
และสำหรับกองถ่ายลออจันทร์ซะด้วย
สุดยอดโอ้ยไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
เดี๋ยวยังมีอีกคันหนึ่งเป็นคันหนุ่มหล่อ
อ่ะ
ถ่ายคนเดียวแต่พี่อย่าไปยุ่งกับเขา
นี่ถามความ เร็วถ่ายรูปด้วยกันก่อน
รู้สึกสกปรกกว่าเดิม
ถ่ายรูปด้วยกันก่อนผู้ชาย
เป็นคนอุดรเหรอคะ
ครับเป็นคนอุดรแล้วตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกไง
แล้วต่อไปเราจะไปไหนกันรู้ยัง
ฮะ
ต่อไปเราจะไปที่ไหน
ไม่รู้
ตื่นเต้น
เดี๋ยวไปติดตามชมค่ะว่าต่อไปเราจะไปที่ไหน ไป
ค่ะวันนี้เราก็มาดูแลคณะลออจันทร์นะคะ คนก็มาที่จังหวัดอุดรธานี เพราะฉะนั้นเราเป็นเจ้าบ้านเราก็ต้อง ดูแลซะหน่อย ที่นี่ไกด์ฝึกหัด
วชิระ
ไม่ได้หรอก วชิระผัวจีน่า
ตัดออกอีกแล้ว
เอ็นทั้งคืนเอ็นทั้งคืน
ตัดออกอีกแล้ว
ขอแบบยาวๆไม่ต้องตัดสักอันเดียว
ที่แบบ flow อ่ะเหมือนนำรายการ
ตอนนี้นะคะเราก็หลังจากที่ไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีมาแล้วนะคะ เราก็มาอยู่กันที่ร้านหลงป่าค่ะ เราจะมากิน
พอร้านหลงป่าเสร็จหันไปที่พี่เบส พี่เบสมีความในใจ
นี่ค่ะเราก็ถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามากันที่วัดพระธาตุบางพวนค่ะ อยู่ที่หนองคายนี่คือหลับตลอดทางแล้วก็ตัดภาพมาที่นี่
ภาพนั้นด้วยเหรอ
โอ้โหเธอ
ฉันคือร้องเพลงตลอดทางด้วยจิตใจแน่วแน่
เธอเก่งมากจริงๆ เพราะว่าเราแบบเขาเรียกว่าแหกปากอย่าเรียกว่าร้องเพลง
วัดนี้เป็นวัดที่ พี่ๆแนะนำมาบอกว่าเป็นวัดที่สงบมากๆ อยากให้มาแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้แหละ
วันนี้แหละค่ะ ได้มีโอกาสมาแล้ว
ร้องเพลงเร็ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลออจันทร์ทัวร์ครับ เพื่อความปลอดภัยของท่าน กรุณาให้ความสนใจชมการสาธิต และปฏิบัติตามเครื่องหมายสัญลักษณ์และคำแนะนำต่อไปนี้ครับ For your own safety, please study the following demonstration, procedure and sign. กรุณานั่งประจำที่และรัดเข็มขัดให้แน่นในระดับสะโพกตลอดเวลา Please fasten your seatbelt.
อ่า โอเค